มาดูเหล้า 450 ลูกบาศก์ นะคะประกอบไปด้วย L 40% นอกนั้นเป็นน้ำเหล้าก็คือเหล้าผสมนี่แหละใช่ไหมครับ เหล้าผสม 450 ลบ ก็คือลูกบาศก์แล้วแต่ ดังนั้น ก็จะแบ่งออกเป็นอะไรครับเกิดจากการผสมของ น้ำกับอะไรเหล้าแท้โอเคป่ะ น้ำกับเหล้าแท้ น้ำเขาว่าเหล้า 40% แสดงว่าน้ำก็ต้องเป็นอะไร 60% 40% คือกี่ลูกบาศก์ก็คืออะไร40ส่วน100คูณด้วย450โอเคนะลูกเนาะ
โอเค
ก็ตัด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  ไปได้กับ180ลูกบาศก์เซนติเมตร เท่ากับ180ลูกบาศก์เซนติเมตรแสดงว่าตรงนี้น้ำเนี่ย เอาไปลบออกก็ได้ใช่ไหม น้ำเอาไปลบออกแบตหมดอีกน้ำเราจะคิดเป็นอะไร60ส่วน100คูณด้วย450ก็ได้ใช่ไหมน้ำคือ 60% เราอาจจะคิด60ส่วน100คูณด้วย450หรือไม่เราก็เอา450ลบ180ได้เลย ใช่ไหมครับเอา450ลบ180ได้เลยก็จะเหลือเท่าไหร่270 ลบสมแสดงว่าเป็นน้ำ น้ำเท่ากับ270ลบเนี่ย อันนี้เปลี่ยนจากเปอร์เซ็นต์มาเป็นแล้วต่อไปเรามาเทียบ easy easy เรามาเทียบเขาบอกว่าต้องการแอลกอฮอล์เพียง 35% จาก 40เหลือ 35 แสดงว่าเจือจางลงเจือจางลงต้องเติมน้ำใช่ไหม เขาว่าเข้มข้นครูแบบต้องการนะครับต้องการเข้มข้น เข้มข้นเท่าไหร่ 35% หมายความว่าอะไร หมายถึง เหล้าเท่าไหร่ลูกเราเทียบกับเหล้า เป็นเหล้า35 ลบลูกบาศก์ ต่อไปเป็นน้ำเท่าไหร่ครับ เป็นน้ำ65 ลบลูกบาศก์ ตอนนี้มีเหล้าอยู่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้มีเหล้าอยู่180ใช่ไหมตอนนี้มีเหล้าอยู่180 ลบ แสดงว่าต้องเป็นน้ำเท่าไหร่น้ำไม่รู้กำลังหาอยู่ก็คือการคูณไขว้นะ ก็คือต้องมีน้ำเท่าไหร่เอ่ยไปได้เป็นเท่าไหร่180คูณ65หารด้วย35ใช่ไหมเนี่ยก็คือคูณไขว้ตัวไม่มีคู่ไปหารคูณหาร5 7 35 5 1เป็น5 5 35ก็จะได้ไม่ลงตัวใช่ไหม7หาร180ไม่ได้มันก็อาจจะเป็นจุดทศนิยมใช่ไหมลูก ก็ได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ยครูขออนุญาตข้างนอกนะครับก็ได้ประมาณ 334.29 ต้องตั้งทดเอาเองเนาะ จุด29ดังนั้นต้องเติมน้ำลงไปเท่าไหร่ ดังนั้นต้องเติมน้ำนะครับต้องเติม น้ำลงไป ต้องเติมน้ำลงไปเท่าไหร่ลูกก็คือ 34.29 ลบออกด้วยตอนนี้มีน้ำอยู่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้มีน้ำอยู่270ลบออกด้วย270ใช่ไหม ที่เราต้องเติมไปก็จะเหลือเท่าไหร่ 64.29 ลูกบาศก์หน่วย ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็น่าประมาณนี้นะครับ